จริงๆเนี่ยพร้อมเนี่ยเขาเดินตามผมนะครับตามจีบผมอยู่ตลอดแหละ ผมไม่ได้ตามจีบเขานะเขาเนี่ยตามจีบผมอยู่ตลอดแหละจริงป่ะพร้อมอ่าคุณมาเคลียร์นี่คุณมาเคลียร์ เขาเดินตามจีบผมตลอดเขาไม่อยากจะพูดเฉยๆเขาให้ผมพูดเนี่ยผมก็เลยแบบเออต้องพูดเพราะว่า อยู่ในกองเนี่ยเขาจะเดินตามจีบผมเพราะว่า ผมเป็นคนที่มอบความรักให้กับเขาเขาก็ต้องอยู่กับผม นะครับแก้ข่าวนะครับ คุณอยากฟังความจริงคุณมาฟังกับผมนะครับ พอมันก็พูดไปงั้นแหละทุกคน <laughs> เออใครเดินตามนะ เอาจริงพร้อมเป็นเด็กที่ น่ารักครับเป็นเด็กแล้วอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับ จะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่เคยห่างกัน นะครับ อุ้ยเขินว่ะยิ่งพูดยิ่งเขิน